เอ้ยคลิปอัดแล้วไอ้ปาน
เปิดกล่องความ
โอ้ยแหลกจังวะ โอ้ยเอ้ยโอ้ไม่พีซี เอ้ยทำอะไรกันแหลกเอ้ยเลิกต่อยกันได้แล้วกูแหลกเหรียญคาสิโนมึงเนี่ย
เอาไอ้น้อง
อ้าวไอ้น้อง
หาคดีรอบ
อ้าวมาแล้วอ่ะคลิปมาแล้วอ่ะแล้วเหรียญคาสิโนมึงโคตรแหลกเลยมึงรู้ตัวเปล่า อ้าวรีวิวมึงก่อนเลยไปเฮียไป
วิ่งเลย
เนี่ย
ไอ้น้องเอา
ไหน
รีวิวเองอะน้อง
เออรีวิวเลย มึงพูด damage ด้วยนะ
อยู่ไรคือลักกี้พันต่อย damage เท่าเดิมตามที่เขารีวิวไปแล้ว
เอ อ <laughs> เอ้ย damage เท่าเดิม
อยู่ที่สองจะปวดอืมไม่ได้
<laughs> เฮ้ยเกลือเดี๋ยวกูแจ็คพอตให้ดู
กี้น้อง
<laughs>
ส่วนนี้คือปลาปลาไพ่นะแบบเนี้ย
เฮ้ย damage ห้าร้อยเท่าเดิม
เป็นแบบ ใช่ไลเออร์
<laughs> อะไรเออ
ส่วนนี้ก็คือต่อยแล้วมันจะเป็นเหรียญคาสิโนแทนน้ำ
โอ้ยแหลก
ไหนลองน้ำ
<laughs> เออแหลกเลย
ไหนว่าน้ำก็ปอกมือโชว์หน่อยดิ
อ้าวโชว์เลยอ่านั่นเป็นแค่ตัวประกอบฉากอ่ะเออไว้ประกอบฉากเฉยๆ
ก็ได้ไงเราได้ตอนไหม
เอ้ยนี่ไงเป็นงานเป็นการมากเลย
แล้วนั่นคือ skill แรก lucky punch แล้วเสียงเพลงโคตรติดลิขสิทธิ์อ่ะหนึ่งจุดสี่เมตรกันอ่ะ skill แรก
เอ้ย
เอาอันนี้มัน lucky punch ของร่างแรกนี่ออกมาได้ไงวะ
เอ้ยก็มาเดี๋ยวมันก็ต้องมีเดี๋ยวว่ามีแต่ skill cooldown จะเอาไปใช้อะไร
skill skill หมัดไม่อันนี้อะไรวะ
เอ้ย skill หมัดรัว
ได้ไหมเนี่ย
เอ้ย skill container
โอ้ความเดินอยู่เนี่ย
ขอเป็น lucky นี่อันนี้คือหมัดเลยนะโอ้โหดัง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 
เอ้ยกูแปลงแล้วไปโทรอึดก่อนเอ้ยแล้วก็ไอหมัดอันนี้มันสามารถทำให้ตัวเราเดินไม่ได้แล้วเราก็จะเป็นอย่างนี้เลยเว้ย ยิ่งโดนยิ่งโดนยิ่งโดนแรงมันยิ่งดืดดูดเราเยอะเว้ยซึ่งซึ่งผมก็พอเดินออกได้อยู่
เลย ไม่โดนเลย
อ้า โอ้ยเดินไม่ได้เลย เรียบร้อยเป็นคนพิการแล้วหมุนเลย
skill นี้ก็มีไว้ดังเฉพาะดังเพื่อนไอ้ไอ้งูคนเนี้ย
ตายแล้วมั้ง
อย่าเพิ่งนะ
มันจะตายแล้วเว้ย
เอาคอนเทนเนอร์
เออมึงตีกูก่อนดิกูยังเลือดเต็มอยู่เลยมึงจะฆ่ามันเออ
แล้วก็นี่ lucky punch ต่อยปกติแล้วก็นี่ดังดังเข้า
อ้าว โอ้ยโอ้ย
เออดังเลย
เออตอนนี้หน้าจอกูเห็นระเบิดเป็นสีขาวอะทุกคน
เจอ lucky punch
เออ เออมีคันเนี้ยแหละไอ้ เอ้ยแล้วปิงก็ปิง
ทำไม lucky punch ก็ดังต่อได้ด้วยนะ
เอาปิงหนึ่งมือเนี่ยน้องเว้ยถ่ายคลิปยังไงกูเนี่ย
มึงอย่าเพิ่งกูดิ
<laughs> เอ้ยเอาผิดตัวผิดตัวผิดตัว แล้วก็ตัวต่อไปเป็นเออพาเบลัสนะทุกคนเออหาก่อน
อะไรอ่ะเอ้ย
นี่ไง
เขียนชื่อดิ
เออ <laughs> เขียนชื่ออะไร
ไม่ได้ว่า
เดี๋ยวกูต่อยเลย
ไอ้น้องไม่ได้รีวิว
เสียงเพลงไม่เข้าไมค์เลยมันเสียงเพลงโหดเกินอ่ะ
ตามไอ้น้อง ต้องตัวนี้ด้วย
ไอ้ skill แรกกระโดดยาว
เราแก้แค้นเลย
<laughs> เฮ้ยทำอะไรกันเอ้ย กู ping อยู่พวกมึงทำเชี่ยอะไรกู ping เนี่ยเอ้ยกูน่าหล่อเลยมึงทำมึงทำตัวมึงทำตัวเงินตัวทองอะไรกันเนี่ยโห
แป๊บนึงกำลังไป
ping มากเลยตอนนี้ไม่ได้จะได้อัดแล้วแหละกูว่า
เฮ้ยมันโคตรสุภาพเลย ดูบ้างเสียงแหบอยู่ด้วย
<laughs> โคตรสุภาพ <laughs> โอเคกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วพวกมึงเริ่มไปตีกันนอกนอกโลกไปไอ้เหี้ย ไอ้ skill นี้ damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะทุกคน
มึงไม่ได้รีวิวแค่ความแต่ละตัวเดียวเลยมึงต้องรีวิวตัวนี้ตัวนี้ด้วย
ไอ้ ตัวนี้รีวิวไว้เลยเดี๋ยวกูต่อย
เฮ้ย แล้วมันจะไอ้นี่นี่
เอาเอาตาย <laughs> เอาแล้วมึงฆ่ามันตายทำไมไอ้เหี้ยแล้วคอแม่งบิดอ่ะแล้วมึงตายกูทำเหี้ยอะไรอ่ะกูโกรธล้อเล่นอ่ะ
เอ้ยมึงพูดมึงทำรีวิวเลย
เอ้ยแล้วก็
มึงคิดว่ามึงมีนูตัวนั้นตัวเดียว
อืม อันนี้ damage ทีละสามสิบนะทุกคนแม่งอย่างแรงแรงตรงไหนก็ไม่รู้แต่มันปล่อยรัวนะ
ในการรีวิวที่
โคตรแรงเลยพี่พี่โคตรแรงเลย
ในการรีวิวที่วุ่นวุ่นวายที่สุด
<laughs> โอ้ยแต่มึงมีเลือดสามหมื่นเลยนะเว้ย
พี่
มึงกู damage สามสิบเมื่อเออมึงเลือดสามหมื่นอ่ะมึงคิดว่ากูจะชนะมึงเหรอ
ลำใส่
เอ้ยอะไรมาจากไหนเนี่ยกูจะตายไหมเนี่ยเฮ้ยเอ้ยไปสู้กันที่อื่นก่อนเดี๋ยวกูตายตายในคลิปแล้วฮาเลย
แรงเลย ในจริงกระโดดให้สูงดิไอ้น้องกูอยู่บนห้องเบิร์น
เอ้ยอันนี้ damage เก้าสิบห้านะรีวิวกับเพื่อนแล้วมันโอไฮโอจังวะรีวิวคนเดียวดีกว่าอย่างเงี้ย
ห้องเบิร์นมอง ไอ้แต่แต่เพื่อนแต่เพื่อนคนนี้เป็นคนที่โชคดีนะ
โชคดีว่า
เปิดลูกเต่าเปิดลูกเต่าในกล่องได้อะ
ได้ลูกเต่า อันนี้ก็คือ damage กระดูกที่อยู่ตรงพื้น damage ยี่สิบนะอ้ากูตายเอ้ยเอ้ยกูโกรธกูโกรธ
ตายได้ไงว่ากูโดนไอ้เบนย่ำยีอยู่เนี่ย้
เอ ย อย่าให้กูต้องใช้ตัวฮาโลวีนนะเนี่ยเออไหนวะ
ที่สูงกูไม่โกงไอ้
นี่ไง
มันที่สูง มันใช้ skill อะไรวะไอ้กูอยู่บนที่สูงอะน่ากลัวอยู่บนที่สูงต้องโดนเลย
ไอสัตว์พวกมึงอ่ะ
skill ที่อะไรวะ
มานี่ดิไอตัวเงินตัวทอง
ไอ้เบนหายเว้ยเฮ้ยเบนหาย
เอาหายไปไหนแล้วโอ้โหอุตส่าห์แปลงร่างเป็นโจรนะจะขโมยเงินซะหน่อยแม่งเอ้ย ไม่ได้
เอาไอ้น้อง นี่ไปด้วย
เอาแล้วก็
เราไปเปิดเงิน
แล้วเลือกตัวผิดอีกแล้วไม่ใช้ตามองอ่ะกูแม่งใช้แต่ sense ใน sensitive ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ก็มัน แล้วกูคืออะไร
เฮ้ยเบน ตายแล้วมึง
ไปรีวิวตัวนี้ด้วยน้องครับ
<laughs> มาจากไหนวะแล้วก็ไอ้ skill เอ่อ Dusty Bone นะ
โคตรเยอะเลย
damage เออแปดสิบห้านะเมื่อกี้จะรีวิวไม่ชัดนะทุกคนเพราะว่าเออเพื่อนผมมันโอไฮโอเกินอ่ะยิงใส่แม่ง
ขอแค่อย่ามีไอ้ตัวสีม่วงๆหลุดลงมา
นั่นเนี่ยมันมาแล้ว
ว่า
<laughs> แม่งใช้ skill เดียวพวกเราตายไอ้เหี้ยแล้วมึง
เออ
แล้วก็ skill นี้เป็นการดัน
ไอ้เป็น มึงเข้าใจคน มึงเข้าใจหน่อยดิ
เฮ้ยเลิกสู้กันได้เลยไอ้เหี้ยกูดันไปที่อื่นเลยกูดันดันเลย
แบนแบนแบนมันออก อะไรวะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยดันดันดัน
กูกูขอให้ได้แค่
เฮ้ยเลิกเล่นดิ
กูขอให้ได้แค่แฟนตาซีก็พอแล้ว
กูฆ่ามึงครั้งเดียว
เฮ้ย skill มีแค่นี้แหละมึงรีวิวดิไอ้ดัตแซนของมึงอ่ะเดี๋ยวกูปกป้องเอง
อ่าบอกเลย skill น้อยมากครับท่านผู้ชม
น้อยตรงไหนวะ
แรกถุงมือยาง
ดูกูอยาก
น้อยมากเลยครับ
ดูดู
โอ้ยเยี่ยงดำเยี่ยอะไรกู
ดูมันดูมัน
ไอ้
คอม แล้วเดินโคตรช้าช้าเลย
เฮ้ย damage มันเท่าไหร่บอกมา
ไม่รู้
ว้าย
ไม่มีสมาธิ
ไอ้ดูดิต่อยต่อยต่อย dummy อะต่อย dummy อะ เหี้ยเดี๋ยวกูฆ่ามันเอง
อืมไหน
เอ้ยมาต้องรีวิวแล้วดัตแซนเดี๋ยวจบคลิปทุกคนจบจบแค่นี้แหละดัตแซนไม่ได้รีวิวแล้วรีวิวคลิปหน้าทุกคนหกนาทีแล้วไม่ต้องถึงสิบนาทีหรอกไปแค่นี้แหละคลิปมันโอไฮโอนิดหน่อยไม่เป็นไรกูก็ลงอยู่ดี
ตามช่องแบ็คโลไม่ต้องสนใจไอ้ช่องอีกคนนึงนะเพราะไม่งตัว